ถ้าครั้งนี้ไม่ work พอเลยเนี่ย
เอาเลย
ดีน่า
แต่อย่าเลือกต้นไม้ให้กูละ
ซัดไอ้ปันโน ขอโอกาส thank you
เชี่ยกูเล่นอะไรดีวะเนี่ยเล่นจีรีก็ได้
ตีหลี
โอเคจัดไป
จริงๆถ้าหยิบ ลาวิวมาตานี้จะไม่โดนแก๊กฮุกเลยเลยเออยกเว้นว่า skill สองจะกดไปก่อน
อะไรเฮีย
กลัวไม่เหลือว่ะไอ้เหี้ย
ต้อง ต้องภาวนาให้มันไม่นั้นทั้งฮุกทั้งสตันนะเฮียกูมีลาเวลวัวเท่านั้นแหละ
แม่งมีทั้ง
เออ เอาละเลือกมา เลือกมาก่อนเลยเลือกมาก่อนเลย
เอาเขาเรื่องมาก่อน
ก่อนมันจะได้ต้นไม้ของพ่อป่าจริงๆ
อ๋อได้เวลาฮักฮักฮักได้เวลาฮักฮักฮัก
เอาละตัวอะไรดี
โอ้ยทำไปเนี่ย
มีแนะนำไหม
ตัวอะไรก็ได้ที่มันที่มันเป็นแก๊งได้อะตัวที่อะไรก็ได้ซีซีก็ได้ตัวที่อะไรก็ได้มัน
คิเลน
ไอรีไม่เก่งยังไงวะ
คิเลนก็ได้ไหม
มันเก่ง
นาคอสก็ได้นาคอสก็ได้นาคอสก็ได้
กว่าแต่กว่าจะเก่งเพื่อนมันก็ลงหลุมหมดแล้ว
นี่โชว์พลัง เลเวอร์
เบอร์มึง
ถ้ามึงมั่นใจอะ
มึงมึงบอกคิวเลนนะมึงบอกคิวเลนนะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามึงเห็นกูเล่นคิวเลนแล้วมึงจะไม่ให้กูเล่นอีกเลยอะ
เฮ้ย มึงอาจจะไม่แย่เหมือนในภูเว้ย
เรา ขี้ไม่ออกไหม คิดไม่ออกเลย
เดี๋ยวเจอนาคอส TikTok กู
มึงจะบอกกูกระโตขี้ไม่ออกว่างั้นเนี่ย
เชียร์เลงฟิกเกอร์ของไอ้ผี
เฮ้ยเฮียแม่งโคตรเฮียเลยคิเลนฟิกเกอร์เอา
เออ
จริงใจ
มันเป็นเฮียอะไรคลิปฟิกเกอร์ เลย
coming soon ไง coming soon อะ
เอาไป เอาให้มึงหนีหนีหนีไกลขึ้นเลยเฮีย
แม่งทำกูตาดึงใจไปอีกนาน
ก็โหดอยู่นะ
เออล่ามป่ามันทำไง
เกมนี้แม่งวิ่งไถไก่ได้สบายๆเลยบอกขาดถ้าไม่โดนแรดไทยอะนะ
คุยเลยน้อง เฮ้ยวันนี้กูไปโรงเรียนเว้ยเด็กมันสอนประโยคนึงให้กูเว้ย
ยังไงวะ
เอาว่า
แพ้เป็นพระชนะเป็นเป้าเฮ้ย
เออแพ้เป็นพระชนะเป็นเปล่า
อะไรมึงไปเล่น อาร์ โอ กับเด็กมาเหรอ
ไม่มันมันคุยกันนะเฮียแล้วกูไม่ได้ยิน
อ๋ออาร์ไบโอแม่ง disappear
เออไว้ดีไว้คำศัพท์ไป
สอนภาษาคุกซะแล้วไอ้เหี้ยอย่าซีเล้งเดี๋ยวสู้หลิง
อันนี้แพ้เป็นพระชนะเป็นเป้า
เออ โอ้มันน่าจะจบบนไว้เฮียกะจะไปเวทป่า
ตอนนี้เพื่อนเป็นเจ้าอาวาสอยู่แล้วไง
อุ้ยแฟตเลย
โอ้ยเฮ้ย
ไม่น่ารีบเลย
เอ้ยเราล่อฟิกเนี่ยกลับไปฟาร์มเลย
คือ ไอ้เฮียเอ้ย
เอออย่าลืมเช็ค
มามาเข้าแดงแม่งดิเอ้ยเข้าฟ้าแม่งดิ เข้าฟ้ามันเข้าฟ้ามันฟ้าไม่เอาเนี่ยไอ้เหี้ยอ้าว อ้าวมึงอะไม่เหลือที่อะไรแล้วมึงชีวิตเนี้ยตายซะเถอะไอ้ห่านี่
โอ้อย่าโดนสับ
อย่าโดนสับนะอย่าโดนสับนะอย่าโดนสับนะพระเจ้าช่วย
เอ้ยมันมาหมดแล้วไอ้เหี้ยถอยดีกว่ามั้ง ไก่ปูไก่ปูได้หรือเปล่า
มันมาหมดแล้วแล้วแล้วเพื่อนกูเมื่อไหร่จะมาเนี่ย
โอ้ยฮุกอะไรอ่ะ อุ้ยว้าว
โอ้กูตาย
โอ้เออไวโอ้เออกูตายเหมือนกัน
โอ จบเส้น
เดี๋ยว
จบเส้น
กูกูสงสัยอย่างนึงทำไมไบโอมันอยู่นี่วะ
เออมันมา
กูอยากรู้เหมือนกัน
ทำไมเพื่อนกูอยู่ไหนอะ my friend ไหนเนี่ย
อยู่บน
แล้วมันจะเอาคืนมันจะเอาคืนมันจะล้างแค้นแต่ใช่กูไม่ยอม
ยังแบบว่าฟ้าเราหรือเปล่า
ไม่โอไม่ยอมว่ะ ไม่รู้ไปทางเข้าปลาแล้ว
แล้วกูใช้กูใช้ว่าเรานะเว้ยกูใช้ว่าเรานะเว้ย ใช้ว่าเรานะเว้ยไม่ใช่ของไอ้ทามนะ
เกินไป เอ่อถ้ามันยังไม่ late game ก็อย่าพึ่งแล้วนะ
ไอ้เหี้ยไอ้ปันปันช่วยกูหน่อยดิช่วยกูหน่อยเพื่อน
ใครไม่งอยู่ตรงกลางน้อง กูเห็นมันขึ้นมาแน่นอนเลยวะ
เออนั่นแหละโดนใบไป
สวยเอาคืนได้อยู่
เรากูเวลสี่อย่างไวโอ
มึงรีบมึงรีบเอา creep ชนป้อมเลยอะไก่ไบโอแม่งเสีย creep แบบสามร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ มันแล้วมันก็จะจนอะ
มันเสียไปทีนี้เนี่ย
อืม เสียไปสองชุดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เยอะกว่าเนาะ
เงินแม่งเก้าร้อยเองไบโออะ
แน่นอนอยู่ว่าแม่งมาหารกับเออรอนด้วยไอ้เหี้ย
ตัดตัดคีย์หลังป้อมไอ้ตัดเลือดหลังป้อมมันด้วยไอ้เหี้ย
มาเยอะๆไงไวโอเฮ้ยม้าม้าอยู่กับมึงไอ้ไก่ม้าอยู่กับมึง
โอ้คน
จริงเหรอ
จริงจริงจริงไอ้เหี้ย
งั้นกูเอา dark เลยนะ
เออไม่ได้แดกกูหรอกไม่ได้แดกกูหรอก
ไอ้ไอ้ป้านเดี๋ยวเคลียร์ creep แล้วฝากฝากโซนให้กูด้วยเออแต่จริงๆก็ไม่น่าต้องน่าจะไม่มีใคร
เกือบไป
ไม่ได้แดกกูหรอก
มา
ไอ้ไก่ไอ้ไก่ใหญ่ให้มันได้แค่ touch me นะไม่ใช่เกือบไปสัก don't touch me bro
ปันบวกมัน กามู สวย
โอ้โหไม่โดนโอ้โหมังกร
เอออยู่บนสี่บนบนสี่เนี่ย
ใครโดนสี่นะ
ยังไม่เอา ยังไม่เอายังไม่เอายังไม่เอาแต่บนสี่ตัวเฮียโคตรเยอะเลย
ที่อ่ะตูดเป็นไงมั่งวะเนี่ย
เชี่ยแม่ง
ไก่
กูโดนไหมเนี่ยกูโดนไหมเนี่ย
หายมาได้
ไอ้เชี่ยกูโดนจริงด้วย เรียบร้อย
เออ
ไม่นายไก่
บอกแล้วบนบนเยอะมาก
กูบอกแล้วอะไรเนี่ย
เยอะ
ไอ้เหี้ย
มึงดูดิสี่ตัวไอ้เหี้ยเยอะ
บูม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 อ๋อตาย
โอ้ยกูโดนดูดไอ้เหี้ย
อือโดนดูดโดนดูดโดนดูด
เดี๋ยวดูกูซิกแซก
เอ้าไอ้เหี้ย
โอ้
บูม
กูอันนี้ตั้งนานไอ้เหี้ยนึกว่าจะมี
บูมเฮ้ยเออลอกขึ้นไอ้เหี้ยเออลอกขึ้น
คนมาช่วยกู
โอ้
เออลอกขึ้น
ไอ้เหี้ย
โอ้เจ้าหัว ซิกแซก
กูไปแล้วไอ้เหี้ยใครจะอยู่ก็อยู่
น้องเขากลางวง
ไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียกูบอกซิกแซกก็จริงแต่กูหลบพี่อะไรไม่ได้เลยเมื่อกี้โดนทุก skill เลยแต่กูก็รอด
อะไรแก๊กอะไร เชี่ยเออลอกมันยังอยู่เหรอวะเนี่ย
เรียกชื่อฉันสิ
<laughs>
อะไร
ตอนจะทอน
ปันนทอนแล้วก็ไอ้ปันก็จะ
มึงไม่ถึง
โอ้ย
บินไปช่วย
มึงไม่ถึงคอสมอสหรือเปล่ามึงไม่ถึงคอสมอสหรือเปล่า
มันมันเยอะแบบเยอะ เยอะเหี้ยๆเลยเว้ยเหี้ย
กูกูไม่ไปหรอก
มึงไม่ถึงคอสมอสหรือเปล่า
เยอะจัดเลย
คอสโมส
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอุลตร้าแมนที่ใจดีสุดไอ้เหี้ยโอ้ควย
เอาเรียบร้อยใครโดนวะ ใครโดนวะไอ้เหี้ย
เออเอาป้อมมัน ขึ้นไปเลยปัน
เออได้ได้อยู่
ควายเอ้ย
สลับ ปันปลาแบบสวับ
มีล้างไอ้ห่าโอ้ย
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยเกือบโดนนะ
เชี่ย
เกือบ เชียร์ตูดไปนิดเดียวไอ้เหี้ย
<laughs>
ทำไมโอ
เออ
เหี้ย
มันออกอะไรวะเนี่ย
หวัดดีเออเหรอ
เอา
หัวขาดอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยน้องน้องเขาเข้าหัวขาดไอ้เหี้ย
หวัดดีเออเหรอหนึ่งหนึ่งกันเปล่า
อ้าว
ไอ้บ้านไอ้บ้านมาหน่อยบ้านมาหน่อย
เอ้าจริงกูได้ป้อมบนนะเนี่ย
โอ้โหไอ้เหี้ย
อื้อหือไอ้เหี้ยเอ้ยสัตว์ปีล่าแทนแล้วกันมึง
ถ้ากูได้ฟ้าฟ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ย กูขอฟ้ามึงแล้วกันนะบอขาด
เอ้ยแก๊ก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 
เอ้ยเดินผ่านไปเฉยเลยเอ้าไม่เอาเหรอโอ้โหมึงมึงไม่ปึกปกฟ้องฟ้าให้เพื่อนมึงหน่อยก็ได้มั้งเออล่อ โอ้น่าสงสารว่ะวอขาดเพื่อนมึงแม่งไม่รักบัฟมึงเลยใครอยากได้ฟ้ากูเอาไปเลยกูเอาฟ้าแบบข้ามมาแล้ว
ไม่โดนโง่
ขอบคุณที่รอมานาน เฮ้ย
เออเดี๋ยวต้องกันล่างให้ปันอยู่แล้วเนี่ย เล่นเลยปันเดี๋ยวกูกันล่างให้ วัดเดียวเหรอ
เหมือนกูไปตัวยืนให้ไก่คนนึงอ่ะ
อุ้ย
ตอนนี้รู้สึกมั่วซั่วตัวเหล็กไงไม่รู้เอ้ย
เอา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 
เฮ้ย พอยเฟิร์ส
สองหนึ่งโอ้โหเฮียตีธรรมดาหนึ่งทีไม่ได้ไม่ทันโอ้โหเกือบถ้ากูตีธรรมดาหนึ่งทีได้แม่งตายละ
ลงมาไหมเนี่ยลง
เฮีย
เอาหน่อยเอาหน่อยน้องเอาหน่อยน้อง
ดีน่ามันยืนค้ำให้ได้นิดนึงไงเฮีย
โชว์พลังของ
ไอ้ไกลไอ้ไกล
ชมรมอีสปอร์ต
โอ้โห
ไอ้ไกล
โรงเรียนดำรง
ไม่ได้
ไอ้ไกลโอ้ย
โอ้โหเฮ้ย
damage ไม่มีไอ้เหี้ยดาวยังไม่มี
กูไม่รู้อ่ะกูยืนค้ำมึงครับ
ไม่จะบอกว่าเข้าไปทำไม
อ่าน
นึกว่าจะได้ไอ้เหี้ยแต่ไม่ได้
กูกูน่าจะปล่อยป้อมนี้แล้วขึ้นไปช่วยพวกมึงนั่นแหละ
อะไรวะ ไม่เมื่อกี้กูดึงอะไรไม่ใช่ดิกูชาร์จต้าน damage ไอ้เหี้ยมันเยอะเกินอ่ะ
โอ้ไอ้เหี้ยโดนเออรอน
โอ้ใครโดนวะ
ใครโดนวะ
กูไง
เฮ้ยเหี้ย flicker ไหมเนี่ย
โอ้โห พุ่งเข้าไปโดนดูด
รอนเยอะ
เอ้ยอะไรอ่ะ
โอ้โห
เลย
ไม่มีล้างเหรอ
ไม่มีไม่มีสิบสี่วิถ้ารอได้ก็รอนะ
เออตายแล้ว
เรียบร้อยตายห่าหมด
ตายไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยพุ่งไปโดนดูดกูไม่เห็นมันดูดในพุ่มไอ้เหี้ยเมื่อกี้
ผม รอได้นะมัน
มันออกมาข้างนอกแล้วโดดด้วยแต่เมื่อกี้
พุ่งไปโดนดูดแม่งพอดีจบเลยกู
ไม่ เสียท้ายสี่ปีรอบสามเออรอนชิบหายเลยเฮียแม่งกระติกกูเลย
อืม พุ่งใส่
แพ้เออร์ลอเนี่ย
กูว่า
โอ้ต้องปล่อยวะไอ้เหี้ย
แล้วใครกันล่างเนี่ย
ไอ้กูนึกว่าจะเป็นม้า
เดี๋ยวนี่นี่ ไม่ใช่ม้าไอ้เหี้ยแต่เป็น
เอ้า
ไอ้ชักงู เฮ้ยไม่ใช่ม้าเป็นไอ้ชักงู
บับแดงกูโดนแล้ว
เชี่ยว่าใครก็
ไอ้ปัน
โอ้โหมันโดดทัน
โอ้เอามา
โอ้โห
เออมามามาบนหน่อยได้ไหมอ่ะ
มันไม่สับทันทีว่ะสับน่าจะคูลดาวอยู่
กันดิกันดิ
มามามาบนเป็นเพื่อนกูหน่อย เอ้ยไปก่อนไม่ไม่ต้องแล้ว
เฮ้ยปันมา ไอ้ปันมาไอ้ปันไป
เอาล่ะต้นเกมกูเล่นดีอยู่นะแต่ว่าหลังๆเริ่มโยนละ โยนไปหลายตัวเลย
ไปไปโดนจุ๊บให้ไงทีนึงดิ
จัดไปเพื่อน
อ่ะโดนละ ล้างเต็มระบบ สวย
อุ้ยเฮียไม่ตายเลยวะ
ล้างไปเพื่อน
ซอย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 
ขนาดเป็นไปได้
ๆสวย
ตายซอยตาย
ไปเอาดาร์กให้
เออกด
เชี่ยวว่าขาดมา
เดียวมั้งเนี่ย
รอคีบก่อน
ว่าขาดมาเฮีย
ถอยเอาถอยเอานี่ก่อนก็ได้นะ
เอาดาร์กเดียวมั้ง
เมื่อกี้กูปล่อยฮาคิราชันเหรอไอ้เฮียยืนเฉยๆแม่งฟิกเกอร์เฉยเลย
ไม่ต้องเข้ามั้งน่ะ
เอออะไรของกูเนี่ย
เข้าแล้วเข้าแล้วตายซะไอ้เฮีย เฮ้ยเฮีย
บอขาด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 
กูโดน เอาเชี่ยมันไม่สับ
คิวหมดไอ้เหี้ยเมื่อกี้
กูกูขอนะกูขอนะ
ตีป้อมเลยตีป้อม
เออเออเออไม่ใช่ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูเอาดาร์กให้แล้วกัน
โอเค โอเค
กูตายบ่อยจนเงินกูตกแบบสามร้อยล้านเปอร์เซ็นต์
โอ้ยเชี่ยกูโดน
โอเคโอ้ยเชี่ยหมอขาด
โอ้เกือบเดิมกดเกือบโดนโอ้โหเชี่ยน้องเขา
เชี่ยไม่ได้แล้วไม่ได้ละไม่ไหวแล้วเชี่ย โดนบอลยิงตายแน่
ไอ้สักกูโดนจุ๊บไอ้เหี้ยอ่ะ ดีแล้วไม่มีจุ๊บแล้วนะตอนนี้ไอ้เหี้ย ตีป้อมเลยก็ได้
ขอบคุณที่บอกไอ้เฮีย
นาคอสที่โยนที่สุดในปัตตภี จริงกูก็โยนเยอะไปนะเกมนี้
อากาศก็ยังอยู่ เอาไงไม่มีอะไรโยนเข้างานฟอสโลมแล้ว
เดี๋ยวเล่นโชว์ตาหน้า
ก็จริงก็จริง
ไอ้เหี้ยกูถาม
งั้นมึงไปเล่นยิ้มเน็ตดีกว่าไปเฮีย
อันนี้อัปเดตป่า
แม่งซีซีมีอยู่สอง skill ได้ไอ้เหี้ยโดยประมาณ
งั้นมึงไปเล่นนาคอสลมไป
โอเค
ออกของแท้งล้วนน่าจะถึกมากๆอยู่นะกูเคยเจอแบบแนทออกของแท้งล้วน เอามาลงไหมเหี้ยเขาออก
อุ้ย
สวัสดีครับน้อง
ตีไม่เข้าเลย
เฮีย แม่งมือไวยังวะ
เรียบร้อย
อ่า
ช็อต TikTok ไอ้เหี้ย
โดน
ก็ที่เราเจอไปเฟิร์สแทงโลมาเมื่อวาน
เจอฉากที่ต่อเข้าไปเฮีย
ไอ้เหี้ยแม่งมือโคตรไวอ่ะเอ้ยกูกูแบบโผล่เสี้ยววิเองแล้วเว้ยมือไวเลยวะ
เชียมันเปิดตีแล้วเฮีย
โอ
ไอ้ไก่วิ่งออกมาเล้ย
กลัวแล้ว
กูไม่เอาไปตัดดีกว่าคลิปนี้มันเล่นกากเกินไอ้เหี้ย
มาเปิดตีแล้ว เฮ้ยตัดเลยเอาลงเลยฮาดี
หากูโดนด่า
เฮ้ยไม่โดนหรอกไม่โดนหรอก
โอเค
เพราะแนวหลังเกือบตายหมดเลย
เอาจริงนะ
อยู่ไล่อีกตัวหนึ่งเออน้อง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 
ต้องต้องคำ ต้องคำเตือนหน้าคลิปแล้วว่า
เออนั่นแหละ
คลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ผู้ชมที่ต้องการเทคนิคการเล่นหรือสาระ
มามาโยนจะชัดเลยเฮีย
แกแกตีป้อมตีป้อม
เออ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวกูหาทางทำอะไรกับมันสักอย่าง
เอาละครับว่าผมจะโยนครบสิบตัวแล้วทีมจะชนะหรือเปล่า
ดีดีดี
มาดูกันนะครับ
แต่คอตายห้าตัวอยู่เลยเจ๊ ชิวๆวะเฮ้ยตีป้อมชนะแล้ว
เออ
ไอ้ไก่ไก่ห้ามโดนก็พอไอ้ไก่ห้ามโดนก็พอ
สวัสดีครับผมมิสเตอร์บิท เกมนี้ผมจะมาท้าให้เพื่อนๆทุกคนแบกผมถ้าชนะรับไปเลย หนึ่งพันโก
ตีป้อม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 โอ้โหไอ้เหี้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวแบบแถมบัฟฟ้าให้ด้วยใครที่ได้
ตีสดตีสด
เอ็ม วี พี
เฮ้ยอ่ะอุ้ยทีเดียว
ไอ้บันตีบันตีบันตี
สู้ๆเพื่อนสู้ๆ
นิดเดียวนิดเดียวโอ้โหได้
เอ้ย
ได้ได้อยู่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 
ชนะแบบไม่ทำเชี่ยอะไรเลย
ได้ทางแม่ง โยน
นอกจากไม่ได้ทำอะไรแล้วโยนด้วย
อ่า
มึงแทนที่มึงจะวิ่งไปช่วยเพื่อนตีป้อมไอ้เหี้ยมึงเดินฟาร์มอยู่โคตรเหี้ย
โอเค ฟาร์มอยู่เกอกู ไม่ต้องมีกูก็ได้มั้งเกมเนี้ย
เด็กเวร
โคตรโยนเลย
เด็กเวรนี่
นี่กูไม่มีคิวป้อมยังไม่แตกเลย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยโยนแบบนี้ชนะได้ไงไม่สมควรชนะเลยวะ จริงน่าจะแพ้นะเกมนี้
น้องเขาแบกอะไรอ่ะน้องเขาไล่เก็บงาน
เก็บศพมาดีอ่ะแม่ง
มึงดู damage มึงดู
เอ อ
damage นาคอสดิ ร้อยกว่าเฟิร์นอีกเข้า
ไอ้เหี้ย
fight สี่ครั้งยังโยนอะ โยนกว่านี้มีอีกไหมอะ
ไอ้เหี้ย
damage สิบเปอร์เซ็นต์นะเฮีย
ขอบคุณที่ หามานะ
เอาจริงนะถ้าเกิดว่ากูเป็นใครไม่รู้เดี๋ยวกดเข้าตีพวกมึงเนี่ยพวกมึงด่ากูยับละ
ขอบคุณที่ไม่ชอบ
จริงไอ้เฮีย จริง ด่าโดนมึงโดนด่ายับแน่ไอ้เฮียถ้าไม่ใช่ใครนะถ้าใครไม่รู้นะไอ้เฮีย
เออ เออ